สบายดี ยากกับดอกไม้กระถางเดียวนี่ละ ฝนมันตก ย้ายมันเข้าไปจักหน่อย ปานนี้อันสิเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟังเนาะ เว้าถึงอยู่ในโลกออนไลน์ก็สิย้อนยอเฮาเนาะว่าเฮ็ดคลิปนี้ดีเด้ เฮ็ด เจ้าเฮ็ดอีกเด้อพุ้นนะ ถ้าแม่โชคโม้นี่เพิ่นมักแท้เด้ ก็สิส่งมาอย่างเร็วล่ะ ให้เฮ็ดละบัดนี้ เฮาก็เฮ็ดละบัดนี้ มักย่องเด้ <laughs> บัดนี้ก็เฮ็ดดูนี่ เว้าถึงว่าอัน โม้เรื่องผัวฝรั่งเนาะ บัดนี้อันเว้าเรื่องแข้วนะ บัดนี้นะ โม้เรื่องแข้ว บัดนี้แข้วผัวน่ะ เขาแข็งแรงเด้อ ฝรั่งนี่เขาแข็งแรงอีหลี แม้กระทั่งแข้วเขาน่ะ เขาก็แข็งแรงคักผัวนี่เด้อ แข้วลาวนี่เป็นแข้วแท้หมดได้นะ ลาวแค่ครอบเข้าไปเด้ ครอบแบบว่าบ่ได้ถอน อันนี้แม่โชคนี่ เล่มหนึ่งที่แล้วที่ผ่านมานี่ ใส่ฟันนั่น อันเขาเอิ้นฟันอีหยัง ที่แบบว่า อันเขาเอิ้นฟันอีหยังที่แบบ ฟันอีหยังที่แบบ ใส่รากฟันก่อน แล้วก็อัน ใส่ฟันแบบยึดลงไปเลยในน็อตหั้นแหม เขาเอิ้นหยัง นั่นล่ะ แม่โชคก็ใส่ไปเล่มหนึ่งข้างในสุด บัดนี้ล่าสุดไปถอนมาล่าสุดเนี่ย อยากจะบอกให้ฟัง ผัวน่ะไปครอบ เขาบ่ได้ถอนฟันเขาแท้หมด เขาความแข็งแรงน่ะ เรื่องจริงเด้ เขารักษาฟัน แม่โชคเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหงือกแม่นบ่ บาดทีนี้ เจ้าของก็ต้องถอนไปอีกเล่มหนึ่งข้างๆ ข้างในเนี่ย ถอนไปแล้ว แต่มันบ่เห็นอะ บ่ใส่ก็ได้ แต่แม่โชคก็สิใส่ ครั้งก่อนน่ะใส่ผัวเป็นคนจ่ายแม่นบ่ ผัวเสนอจ่าย เขาบ่ได้ขอเด้อนี่นะ แต่ว่าครั้งนี้ก็สิเกรงใจเขาเด้อ <laughs> สิจ่ายเองดอกสินะ มันแพงนะ ครั้งก่อนน่ะ 24 เด้ 24 อัน 24,000 ประมาณนั้นล่ะ ใส่แข้วรวมทั้งอันนั้นน่ะแม่ เล่มเดียวเด้ มันใส่แข้วนี่มันแพง ถ้าอยู่ข้างหน้าจะบ่แพง หมู่เพิ่งใส่เรียบร้อยนี่ หมู่เนี่ยไปใส่มาข้างหน้า เขาบอกอยู่ ถามเขาว่าเขาไปใส่มาเท่าใด เขาต้องใส่สองข้างนำ เขาบ่ใส่ทางใน เขาใส่แต่ทางหน้า เพราะว่าทางหน้ามันจะบ่แพง ประมาณ 15 เขาว่า 15 ว่าซั่น 15,000 นะ เงินอยู่นี่นะ แต่ว่าอันทางในแม่โชคนี่ยังบ่รู้ว่าเล่มที่ต่อมานี่จะเท่าใด เพราะมันบ่ได้อยู่ลึก เล่มนี้มันจะขยับมาหน่อยนึง เพราะว่าเขามีรากฟันที่บ่ดี แล้วก็ทำให้ฟันเขาต้องถอนนะ มันที่จริงมันบ่ได้เจ็บอีหยังได้ หมอก็บอกว่าถอน เพราะว่ามันจะทำให้เหงือกเขาอักเสบอีหยังนี่ล่ะ เขาก็ฟังเขาก็ไปถอนมา ก็หมดทั้ง 3,000 นี่ล่ะ กว่า กับอันค่าอันรักษาเหงือกนำ เพราะว่าแม่โชคจะรักษาเหงือกตลอดเวลาเด้ ปีหนึ่งแม่โชคเอาสามเทื่อจั่งซี้นะ แล้วก็บัดนี้ฟันเขามีปัญหา ก็เลยมาเว้าเรื่องฟัน ผัวฝรั่งนี่แข็งแรงเด้อ แข็งแรงทุกอย่างแหม โอ้ยเนาะ แซงทางโค้งนะ เมียจะ โอเค เฮาก็มาเว้าแค่นี้แหละ จะเอาดอกไม้ไปก่อนเด้อ <laughs> เข้าไปก่อน